จะเป็นอย่างไรถ้าแก๊งของ Pomni สู้กับแก๊งของ Skibidi Toilet แก๊งไหนจะเป็นผู้ชนะมาดูกันเลย Let's go Hi สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนมาพบกับแก๊งของ Pomni นะครับทุกคนอ่านี่เลยนะครับก็คือจากเรื่อง Digital Circus นะครับทุกคนเออหรือว่าโรงละครสัตว์ดิจิตอลนะครับทุกคนมาเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะสามารถเอาชนะกับแก๊งของ Skibidi Toilet ได้หรือไม่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเอา Skibidi ตัวที่น่าจะกากสุดๆเลยนะครับทุกคนอ่าตัวกากสุดๆผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้พวก basic Skibidi Toilet นะครับเดี๋ยวขอดู baby Skibidi หน่อยว่ามีเลือดเท่าไหร่ไอ้พวกนี้มีเลือด สามหมื่นห้าพัน ส่วน Pomni มีเลือดทั้งหมดอ้าวห้าสิบหรอเพื่อนน่าจะไม่ใช่มั้งห้าสิบจริงเหรอโอ้ยเลือดน้อยเกิน เดี๋ยวต้องหา Skibidi ไอ้พวกที่ตัวกากๆหน่อยละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขอดู multiverse หน่อยซิว่าพวกแกมีเลือดเท่าไหร่โอ้โหหกหมื่นห้าพันเลยเหรอเนี่ยว่าแต่มีตัวที่กากๆบ้างไหมเอ่ยน่าจะเป็นพวก Skibidi ตัวเล็กนะครับทุกคนไอ้ตัวนี้ล่ะมีเลือดโอ้โหหกหมื่นห้าพันเลยนะครับอ่าอยู่ไหนเอ่ย Skibidi ตัวที่แบบว่ากากๆตัวเล็กๆหน่อยเพื่อนงั้นขอเจอ Skibidi สักหนึ่งตัวหน่อยละกันนะครับทุกคนกับ Pomni ทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะครับขอเป็น Skibidi Toilet ในร่างของอ่ะปรสิตละกันนะครับทุกคนเลือดแค่ สองหมื่นเองนะครับทุกคนมาดูกันครับว่าแก๊งของ Pomni นะครับทุกคนหนึ่งร้อยตัวจะชนะกับ Skibidi Toilet หนึ่งตัวได้หรือไม่ใครคิดว่าแก๊งของ Pomni ทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลยนะครับและใครคิดว่า Skibidi Toilet ปรสิตนะครับหนึ่งตัวจะสามารถชนะแก๊งของ Pomni ได้ก็คอมเมนต์สองมาได้เลยมาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go ขอลุยก่อนละกันหวัดดี Pomni นายกำลังมาอะไรในช่วงนี้ใช่ไหมนี่นี่ยังไงเอ้ยยังอยู่ไหมเอ้ยฉันยังอยู่เพื่อนไอ้พวกเราลุยจัดการมันหน่อยไอ้พวกนี้มันหน้าตาแปลกๆมันน่าจะเป็นพวกไหนก็ไม่รู้เอ้ยอยู่ไหนเอ้ย Skibidi ยังอยู่ไหมเอ้ย Skibidi ดูเหมือนว่ายังอยู่นะครับโอ้โหยังไหวอยู่บอกเลยว่าแค่นี้สบายมากไอ้ Pomni พอมเนอร์อะไรเนี่ยฉันไม่รู้จักหรอกนี่กินหมดเลยนี่นี่เป็นไงล่ะเจอ ulti ของฉันเออ Pomni สู้หน่อยสิเออนี่มาตัวอะไรครับเนี่ยเออฉันงงจริงว่ามันคือตัวอะไรฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนไอ้มันตัวแปลกดีเอ้ยเอ้ยตอนนี้ฉันกำลังจัดการพวกแกอยู่พวกแกไม่รู้เรื่องหรอเนี่ยโอ้โหทุกคน Pomni ดูฮะตายเป็นแบบว่าเป็นกองเลยนะครับเรียบร้อยโอ้ย Pomni ไม่เหมาะกับ Skibidi จริงๆนะครับอ่าเป็นตัวละครที่น่าจะเอออ่อนไหวง่ายนะครับแห่ๆฉันบอกแล้วว่าเรามันคนละระดับกันโอ้โห Skibidi ก็โหดเกินนะนี่เลยนะครับโอ้โหตายเป็นกองอยู่ตรงนี้เลยนะฮะในรอบนี้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวขอเพิ่ม Pomni สักประมาณสองร้อยตัวหน่อยสิอ่าอันนี้คือหนึ่งร้อยตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งร้อยก็เป็นสองร้อยนะครับโอ้โหรู้สึกว่ามันเริ่มจะกระตุกแล้วมาก็ประมาณสองร้อยตัวนะครับสำหรับแก๊งของ Pomni นะครับทุกคนมาเจอกับแก๊งของเอ่อรถไฟหน่อยสิอ่านี่รถไฟปีศาจนะครับทุกคนหรือว่าเออชาวชาวนะครับทุกคนอ่า มาดูกันครับว่ารถไฟปีศาจแล้วก็แก๊งของ Pomni ใครจะเป็นผู้ชนะ ใครคิดว่ารถไฟปีศาจจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลยนะครับ และใครคิดว่าแก๊งของ Pomni ทั้งหมด สองร้อย ตัวจะเป็นผู้ชนะก็คอมเมนต์สองมาได้เลย มาดูกันเลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go เออ ขอวิ่งมาเก็บไอ้พวกนี้ก่อน พวกแกน่ากินชิบหายเลยว่ะไอ้ Pomni นี่ยังไงเจอ โอ้ยมันร้องด้วยทุกคนไอ้รถไฟปีศาจนี้นี่มันร้องด้วย เฮ้ยเฮ้ยมันตัวอะไรวะเนี่ยมันร้องด้วย <laughs> มันคืออติของฉันเองนี่เป็นไงล่ะ เจอกรงเล็บของฉันนี่ทิ่มไปที่แก พวกแกก็จะเออ นอนตายที่นี่กันเป็นกองไปเลย <laughs> Pomni จัดการมาเลย นี่ตีมาเลย Pomni เฮ้ย Pomni ได้แต่ยืนงงนะครับแหมมันตีฉันไม่ได้หรอก เพราะว่าขาพวกมันสั้นนิดเดียว ดูฉันก่อนนี่ ขอเก็บไปเลย เป็นเออทีละสิบไปเลยนี่ นี่ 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 โอ้โห ทุกคน Pomni ไม่สามารถสู้ได้นะครับโอ้ไอตัวนี้มันโหดเกิน Pomni ก็ไม่ค่อยจะตีเท่าไหร่เลยครับ น่าจะเหมาะกับเอาไปผจญภัยมากกว่านะครับอ้ายจะฝากไว้ก่อนฉันจะเอาลูกพี่ฉันมาจัดการแกไอ้รถไฟ เออโอ้โหรถไฟก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเนี่ยว่าแต่เลือดไม่ลดเลยนะครับมา เดี๋ยวถ้ารถไฟเจอกับ skibidi หน่อยละกันนะครับว่ารถไฟจะสู้ได้หรือไม่ เออ รถไฟปีศาจเจอกับปรสิตหน่อยอาชีพนี่มาดิรถไฟ มานี่แฮ่เออนี่นี่แกต้องสู้กับฉันได้ข่าวว่าแกฆ่า Pomni ไปหมดเลยใช่ไหม เหลือฉันนี่แหละที่แกไม่สามารถจัดการได้ เฮ้ยทำไมสูสีจังเลยเนี่ยเฮ้ยไม่สูสีหรอกเพื่อน ฉันเอาชนะได้แบบสบายสบายโอ้โห เลือดก็เหลือเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับเนี่ยสำหรับปรสิตนะครับทุกคนของ Skibidi Toilet รอบนี้นะครับทุกคนขอเอา Pomni ทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัวนะครับทุกคนมา มาสู้กับไอตัวเอ่อผีนี่นะครับทุกคนอ่าก็จะเป็นผีฮาโลวีนนะครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าผีฮาโลวีนแล้วก็ Pomni ใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go เออจากการเออวิ่งมาแล้ว Pomni มาแล้วเฮ้ยวิ่งไปไหนเฮ้ย Pomni มันอยู่นี่เฮ้ยมองเห็นไหมเนี่ยเอ้ยฉันมองไม่เห็นอ่ะเฮ้ยมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนฉันมองไม่เห็น <laughs> เป็นไงล่ะเจอพลังหายตัวของฉัน เฮ้ยไอผีฮาโลวีนไอผีฮาโลวีนมันหายตัวนะครับทุกคน Pomni มองไม่เห็นอะไรครับเนี่ยเฮ้ยงั้นเดี๋ยวสั่งตัวอื่นมาจัดการพวกมันหน่อยแล้วกันนะครับงั้นก็ขอเอาเป็นอ่ะ คุณแม่นี่เลยนะครับ เออ ก็จะเป็นคุณแม่ขายาวเออ baby ขายาวนี่หว่า เออ นี่เป็นไงอติของฉันนี่เฮ้ยมีเสียงเด็กร้องด้วยนะครับนี่อติของฉันคือพ่นพลังเสียงนี่กระเด็นไปนู่นเลยแฮ่นี่มาเล่นด้วยกันไหมมาเล่นด้วยกัน Pomni ฉันขอเล่นด้วยได้ไหมนี่ Pomni มานี่หน่อยเฮ้ยเฮ้ยจะไปเล่นด้วยเฮ้ยจะวิ่งหนีเฮ้ยมาแต่วิ่งหนีหรือว่าวิ่งใส่ปะเนี่ยเฮ้ยมาเล่นด้วยกันมามาเล่นด้วยกันจะไปไหนจ๊ะขอเล่นด้วยนี่โอ้โหเล่นแรงเกินนะครับเอาขาเตะเลยนะครับโอ้โหและผู้ที่ชนะนะครับก็คือเบบี้ขายาวนะครับโอ้โหนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เจอแล้วนะครับทุกคนสำหรับ skibidi สุดกากนะครับอ่าตัวที่ไม่แข็งแกร่งนะครับคนนี้ก็จะเป็น skibidi ตัวเล็กมินิแบบนี้เลยนะครับอ่าต้องแบบนี้หน่อยสิที่จะต้องมาสู้กับ Pomni ของเรานะครับ ผมขอเพิ่มสักประมาณ ห้า ตัวหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ skibidi baby นะครับ ไซส์เล็กมากๆนะครับมามาเจอกับ Pomni หน่อยซิไอ้พวกนี้ขอเป็น Pomni ทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัวนะครับทุกคนมามาดูกันนะครับว่า หนึ่งร้อย ตัวจะสามารถชนะกับทั้งหมด ห้า ตัวนี้ได้หรือไม่ Let's go จัดการมาเลย Pomni เออหวัดดี Pomni ฉันขอแก้มือหน่อยนี่จะบอกเลยว่าสบายมากได้เวลาไล่เก็บพวกแกแบบสบายๆเลยเฮ้ย Pomni ไม่สู้เหรอเนี่ยเฮ้ยไอ้พวกนี้มันเลือดมันมีแค่นี้เดียวเองฮะทุกคนเลือดมันน่าจะมีอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบห้านะครับเฮ้ย Pomni จัดการมันเลยฉันไม่รู้จักนี่มันใครมาเนี่ยฉันทำไมไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยเฮ้ยนี่นี่มันมันชักโครกทำไมหัวมันเป็นชักโครกวะเนี่ยไอ้พวกเราหนีแล้วหนีให้ไกลที่สุดอย่ามาใกล้พวกมันแห่จะหนีไปไหนแม่สาวน้อยนี่นี่โอ้โห ไล่เก็บเลยนะครับ skibidi toilet โอ้ยอะไรครับเนี่ยโดนไล่เก็บนะครับสำหรับ Pomni ฮ่า วิ่งหนีแล้วโอ้ยมันอยู่นี่นี่ขอตบบ้างสิเออโอ้โห skibidi toilet ยังเหลือครบทั้งหมดห้าตัวนะครับอ่า Pomni ก็ไม่สู้มีแต่จะวิ่งไล่จับอย่างเดียวเลยขออุ้มหน่อยหน่อยไหมฉันอยากจะอุ้มฮะน่ารักจังเลยฉันไม่ได้น่ารักกับพวกแกนะเว้ยเฮ้ยฉันไม่ใช่ baby นี่ ฉันจะมาจัดการพวกแกโดยเฉพาะเลย เรียบร้อยนะครับ Pomni ไม่เหลือเลยนะครับโอ้โหนี่ขนาดเอาตัวกากๆมาแล้วทุกคน Pomni น่าจะยังไม่พร้อมที่จะใช้งานนะตอนนี้อ่าต้องมาดูกันนะครับว่าลองเจอ skibidi toilet ตัวกากๆตัวอื่นบ้างนะครับมีตัวไหนบ้างเอ่ยที่เอ่อกากๆนะฮะน่าจะเป็นอ่ะน่าจะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับทุกคนมามาดูกันนะครับว่าอ่างอาบน้ำทั้งหมดหนึ่งตัวนะครับสู้กับ Pomni ทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go จัดการมาเลย Pomni เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอ่างอาบน้ำวิ่งโชว์เลยเฮ้ยมานี่สิมานี่แกก็แค่หนึ่งร้อยตัวแต่ฉันมีสามหัวแล้วเพื่อนแกมีแค่ตัวเดียวเออโอ้โห Pomni วิ่งหนีนะครับตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยนี่มันตัวอะไรฉันไม่เคยเจอเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยฉันไม่เคยเจองั้นต้องเจอกับอีกหนึ่งแก๊งหน่อยละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเอาเป็นไอตัวเป็นผีหน่อยฮาโลวีนผีจัดการมาหน่อยซิ skibidi เออฉันฉันหายตัวอยู่เพื่อนนอกจากไม่มีใครเห็นฉันนะตอนนี้โอ้ยน่าจะหายตัวอยู่งั้นต้องเจอกับตัวอื่นหน่อยละกันนะครับเออมิกกี้เมาส์ผีเออเฮ้ยมิกกี้ผีเพิ่มตัวเดียวทำไมมาเยอะจังฉันสามารถกลายร่างเป็นตัวไหนก็ได้ฉันสามารถแยกร่างได้ด้วยนี่นี่ยังน่าเก็บไปหมดเลยแฮ่ๆอยู่ไหนเอ่ยขอกินหน่อยฉันหิวฉันขอกินหน่อยแกจะไหมไม่สาวน้อยจะไปไหนจะไม่หนีไปไหนไม่สาวน้อยฉันมาแล้วโอ้โห โคตรโหดนะครับไอตัวมิกกี้เมาส์ผีนะครับอย่างโหดเลยโอ้ยไอตัวนี้ก็น่าอร่อยเหมือนกันนี่หว่านี่มันตัวอะไรวะเนี่ยมีสามหัวนี่เตะไปหนึ่งทีนี่ระเบิดไปซะ เรียบร้อยนะครับมิกกี้เมาส์ผีโคตรโหดเลยนะครับโอ้โหงั้นต้องเจอกับแก๊งของ skibidi หน่อยสิงั้นต้องเจอกับ skibidi แนวร่างของเทพเจ้าหน่อยมานี่มิกกี้เมาส์นี่โอ้โหเตะทีเดียวระเบิดเลยเหรอเนี่ยโอ้ยโหดเกิน skibidi โอ้โหเตะทีเดียวนะครับระเบิดเลยงั้นต้องเจอกับรถไฟหน่อยรถไฟอยู่ไหนเอ่ยรถไฟอ่ะมามานี่นี่นี่โอ้โหไอตัวนี้มันโหดเลยครับทุกคนแสดงว่าผมผมเพิ่มตัวโหดมานะครับงั้นต้องเจอกับในร่างของไอ้พวกกากหน่อยแล้วกันอ่านี่แหละครับก็จะเป็นร่างต่างๆแล้วกันเฮ้ยใจเย็นเพื่อนไม่ใช่ฉันเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ฉันเพื่อนเดี๋ยวบอกนะว่านายจะวิ่งมาหาฉันฉันไม่เกี่ยวเออมีเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยเลือดห้าหมื่นสี่เลยนะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับไอ้ตัวนี้อันนี้เอาหายไปไหนไม่อยู่อันนี้ไม่อยู่เหมือนกันนี่นายไปไหนเพื่อนหายังอยู่นะครับมีเลือดสี่พันแปดเออไอตัวนี้ยังได้อยู่มามาเจอกับแก๊งผีหน่อยละกัน The Ghost อาจึบไม่ได้นะครับสู้กันไม่ได้แสดงว่ามองไม่เห็นกันนะครับงั้นเจอกับมิกกี้เมาส์ผีไททันเอาอาชีพมานี่เออโอ้โหเตะทีเดียวระเบิดเลยเฮ้ยไม่ใช่มิกกี้เมาส์หรอเนี่ยมันคือตัวอะไรวะเนี่ยฉันคือปีศาจกรงเล็บโอ้โหน่ากลัวมากๆนะครับไอตัวนี้เออสู้กับแก๊งของอ่ะนี่หน่อยครับนักกล้ามหน่อยเออไอ้นี่เป็นไงล่ะฉันตีทีเดียวมันก็หายไปแล้วมิกกี้เมาส์ผีอ่ะไปตอนนี้คือแบบว่าต่อสู้กันมั่วตัวไปหมดเลยเออยังไงเฮ้ยพวกเดียวกันนี่หว่าพวกแก๊งไททันนี่มาเจอกับเรนโบว์เฟนหน่อยเออมาเอาทุกเวอร์ชันนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับบวกอย่างเดียวเลยเออสู้อย่างเดียวทั้งรถไฟทั้งนักกล้ามเออแล้วก็ทั้ง Pomni โอ้ยตอนนี้สู้กันอย่างเมามันนะครับโอ้โหไอตัวนี้โคตรโหดนะครับทุกคนเนี่ย baby ขายาวนี่จะขายขาเป็นอาวุธนี่ถีบไปหนึ่งทีขอถีบถีบไปหนึ่งทีเรียบร้อยโอ้โหถ้านายจะโหดขนาดนี้นายน่าจะต้องเจอกับแก๊ง skibidi หน่อยละกัน skibidi ปรสิตจัดการมาหน่อยสิเออปรสิตอยู่ไหนเอ่ยปรสิตปรสิต skibidi ฮ่าจัดการมันเลยโหตัวเล็กแค่นี้จะอะไรมาสู้ฉันเฮ้ยสู้ไม่ได้จริงๆนะครับปรสิตโอ้โหนึกว่าจะสู้ได้นะครับอ่า skibidi ในร่างนี้หน่อยสิมานี่โอ้ยเฮ้ยมันโหดจังวะเนี่ยตัวนี้มันตีแรงนะครับเนี่ยโอ้โหเลือดมีอยู่แสนเจ็ดเลยนะครับ titan titan baby ขายาวโอ้ยน่าจะโหดอยู่นี่หว่านึกว่าไม่โหดนะครับโอ้โหแล้วดูผิดไปนี่งั้นนายต้องเจอกับเทพเจ้าหน่อยสินี่นายต้องเจอกับฉันมานี่มานี่ไอ้ baby ขายาว นายจะโหดสักขนาดไหนนี่สามสามหนึ่งฉันไหวจะบอกเลยโอ้ยฉันขอโทษฉันพูดผิดเรียบร้อยนะครับโอ้แก๊งขายาวนี่ก็โหดเหมือนกันนะครับเนี่ย